สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระปรกใบมะขามนะครับเนื้อฝาบาตรนะครับ ของหลวงปู่โสฬสวัดโคกอู่ทองนะครับออกในปี 2555 นะครับผ่านระยะเวลามาแล้วปัจจุบัน 2566 ผ่านระยะเวลามา 11 ปีนะครับผม องค์นี้เลี่ยมพร้อมเลยนะครับพร้อมใช้ นะครับเลี่ยมเดิมเลยนะครับเลี่ยมเดิมพร้อมใช้แต่พลาสติกก็ยังอยู่ในลักษณะที่ดีนะครับผมเอาไปใช้ได้เลย นะครับหลวงปู่โสฬสท่านก็เป็นศิษย์นะครับของ พระเกจิชื่อดังนะครับยุคสงครามโลกก็คือนะครับหลวงปู่จาด วัดบางกระเบานะฮะ ตามที่เราเคยได้ยินนะฮะจากจงคงอี้นะฮะฐานผีเรานะฮะ ฐานผีไทยนะยิงปุ๊บแล้วล้มขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาใหม่ได้นะฮะทั่วโลกช่วงสงครามโลกครั้งที่สองทุกคนก็พากันตกใจ นะครับเป็นอย่างนั้นนะฮะ ซึ่ง นะครับหลวงปู่จาดก็มาเป็นอาจารย์หนึ่งองค์ของหลวงปู่โสฬสนะครับนอกจากนั้นก็หลวงปู่เสงวัดประจันตคามก็เป็นอาจารย์ของ นะครับหลวงปู่โสฬสเหมือนกัน นะครับหลวงปู่โสฬสท่านมรณภาพแล้วก็สังขารสรีสังขารไม่เน่าเปื่อยนะครับนอกจากนั้นหลวงปู่เอียนะครับ ปู่เอียนะครับ วัดบ้านด่านก็เป็นพระอาจารย์หลวงปู่โสฬสอีกพระองค์หนึ่งนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับผมปัจจุบันทุกท่าน ละสังขารหมดแล้วนะครับผม องค์นี้นะครับ สุดเข้มขลังนะครับใส่จีวรนะครับที่หลวงปู่โสฬสท่าน ใช้นะครับขณะที่ยังมีสังขารอยู่แล้วก็เทเกศาของหลวงปู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะอยู่ด้านหลังนะครับผม เลี่ยม สุดเข้มขลังนะครับใช้ได้เลยนะครับผม นะครับ นะเห็นนะขาวๆแล้วก็ดำๆตรงนี้เส้นหนึ่ง หลายเส้นอยู่นะ แต่ที่เห็นชัดๆยังมีอยู่สองเส้น แล้วก็ใส่จีวร นะครับ ข้างหลังก็เขียนเป็นยโสธโร นะครับฉายาท่านนะครับผมแล้วก็มีตอก โค้ดสอเสือหยดน้ำ นะครับเหมาะเลยนะครับใคร ที่นิยมห้อย พระปรกใบมะขาม นะครับองค์นี้เหมาะเลยนะครับเป็นเนื้อฝาบาตร นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ